สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เหยียบขาท่านอนตะแคงแล้วก็เหยียบขาท่านอนหงาย คลายอาการปวด เส้นขาด้านในแล้วก็วิ่งเข้าเข่า สำหรับ ใครที่ปวด ขาวิ่งเข้าเข่าหรือว่า ขาพับด้านหลัง ถ้านวดท่านอนคว่ำแล้วก็สามารถ เหยียบท่านอนตะแคงลักษณะนี้ ได้เลย เราจะลงน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ช้าๆเรื่อยๆไม่รีบเพราะว่า เส้นขาด้านในจะ ปวดร้าวกว่าเส้นขาด้านหลัง มันจะตึงเราก็จะเหยียบหน่วงเน้นนิ่งเหมือนเดิมสไตล์เดิมสไตล์เราเลย คลิปนี้ไม่มีผ้าคลุมอยากให้เห็นภาพได้ชัดเจน เหยียบไล่เรื่อยๆ แล้วก็ดูหน้าของลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวดด้วยว่า รับน้ำหนักได้ประมาณไหนเนาะ คลิปนี้จะให้รับชมไปเรื่อยๆเลย เราก็จะใช้กดเส้นข้าง ในลักษณะนี้จะ เหยียบก็ได้กดก็ได้ก็ต้องดูลักษณะอาการของลูกค้าแล้วก็ ลูกค้าด้วยว่ารับน้ำหนักได้ประมาณไหน พอเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็ให้ลูกค้าตะแคงอีกข้างหนึ่ง เพื่อเราจะเหยียบ ให้เท่าๆกันไม่ว่าขาข้างที่มีอาการปวดมากหรือว่าไม่ปวดก็ต้องเหยียบให้เท่าๆกันเพราะว่า จะได้คลายแล้วก็รู้สึกโล่งเบาสบาย เท่าๆกันเลย ก็เหยียบสเต็ปเดิมเลย หน่วงนิ่งๆเหมือนเดิม เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องเพื่อให้ เห็นมุมได้ชัดเจน ในท่านี้ เขาก็จะกดไล่ขาอีกข้างหนึ่ง ตั้งแต่สะโพกสลักเพชรเป็นต้นไป ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบนวดหนัก สามารถเหยียบได้ลงส้นได้ที่สลักเพชรแล้วก็ค่อยไล่ ไล่ไปเรื่อยๆ ในท่านี้ใช้ศอกได้ ใช้นิ้วได้ ใช้การเหยียบได้ แต่ว่าเราก็ต้องดูลูกค้า พอท่าตะแคงเสร็จแล้วก็จะให้ ลูกค้านอนหงายหรือว่าผู้ที่ถูกนวดนอนหงาย เหยียบเปิดประตูลมได้ หน่วงเน้นนิ่งเหมือนเดิมอันนี้จะเปิดประตูลมก่อนแล้วก็เหยียบคลาย แล้วก็เหยียบไล่เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นสเต็ปเหยียบแล้วก็ใช้นิ้วกด เดี๋ยวต่อไปก็ จะเป็นสเต็ป ใช้ศอกหรือว่ากดนวด ก็รอเป็นคลิปต่อไปแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดเลย จะไล่เรื่อยๆช้าๆเพราะว่าขาด้านหน้านี้จะ กล้ามเนื้อจะเยอะกว่า เราก็จะค่อยๆนวดค่อยๆไล่ค่อยๆเหยียบแล้วก็ดูหน้าผู้ที่ถูกนวดว่า รับน้ำหนักได้แค่ไหน มันรู้สึกว่าการเหยียบคลายมันคลายดี มันโล่งเบาสบายดีแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าการนวด จริงๆแล้ววันถนัดการนวดเหยียบแล้วก็ชอบ การนวดแบบเหยียบ มันจำสัมผัสได้มันจำ รสชาติแล้วก็ความฟินได้ ดีมากๆเลย ก็แล้วแต่บุคคลชอบเนาะ ก็ไม่ว่ากันบางคนก็ชอบ นวดด้วยนิ้วลูกค้าก็จะชอบ ให้คุณหมอนวดด้วยนิ้วหรือลงศอก อันนี้จะไล่ สามถึงห้ารอบ นี่มันก็มีอาการปวดขา ขณะเราเป็นผู้ที่นวดให้ลูกค้า บางครั้งเราก็ต้องนวดคลายตัวเอง บ่อยๆด้วย เพื่อเป็นการรักษาแล้วก็เซฟร่างกายตัวเราเอง ถ้ามีบัดดี้หรือว่า มีเพื่อนก็สามารถแลกเปลี่ยนกัน ลองทำได้ นี่จะเรื่อยๆ หลังจากเหยียบเสร็จแล้วก็จะคลายคลึงแล้วก็ลง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า